สวัสดีครับ เส้นทางลูกหนังใน EP ที่ 4 นี้นะครับ เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมฟาร์มไก่ของพี่ไม้วัฒนาพลายนุ่มกองกลาง SCG Muangthong United นะครับ และพี่ไม้ได้บอกว่าสิ่งที่อยากจะทำต่อหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลก็คือฟาร์มไก่ชน และจะทำอย่างจริงจัง เรามาดูสกู๊ปนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับผมไม้วัฒนา พลายนุ่ม เจ้าของ วัฒนาฟาร์มนะครับ เราเลี้ยงไก่เนาะมันก็ต้องมีชื่อซุ้มอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรเงี้ยแม่ก็บอกวัฒนาฟาร์มมันก็ชื่อมันก็ เป็นสิริมงคลดีเป็นชื่อเราอะไรเงี้ย ผมก็เลยก็ตั้งชื่อไป อะไรเงี้ยครับ ก็ให้มันมีชื่อซุ้มไว้อะไรเงี้ย ปีนี้ปีที่2พี่ผมเพิ่งเริ่มทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ถ้าปีก็กว่าปีสัก3 เดือนประมาณนี้เพาะไก่ชนพี่ไก่ตีอะไรเงี้ยไก่ไข่ไม่ได้เลี้ยงพี่แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะเลี้ยงไว้แบบสัก 4-5 ตัวอะไรเงี้ยเลี้ยงไว้กินอย่างเดียวไม่ได้แบบเน้นขาย ตัวแรกก็ 1,000 2,000อะไรเงี้ยพี่แรกๆอะเนาะไก่คนเรายังไม่ได้ศึกษาอะไรมากอะก็มีพี่1,000 1,500 2,000 3,000อย่างเงี้ย 3,500อะไรประมาณเนี้ยไม่เกิน ผมเลี้ยงผมเพาะเชิงครับเป็นก่อยง่อนเชิง ก่อยก็เป็นไก่ที่แบบเขาจะแบบประกบกัดอย่างเดียวคือแบบเชิงชนเขาก็จะแบบมาถึงตัวเขาจะกัด ถ้าเป็นคนก็ประมาณแบบตีเข่าอะไรเงี้ยพี่เป็นมวยอะถ้าเปรียบเสมือนมวยอะ กอดคอที่เข่าอะไรเงี้ย โดยส่วนตัวซุ้มก็มีเอาไปตีนะพี่แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีออกตีพี่เพราะว่าไม่มีคนเลี้ยง ตัวไหนดีๆเราคิดว่าดีอะไรเงี้ยก็เอาไปเลี้ยงตีเล่น แบบแถวบ้านมันก็มีบ่อนป่าเนาะไม่ใช่บ่อนมาตรฐานหมายถึงก็แบบลักแอบตี <laughs> แอบตีแบบแอบลักแอบตีอะพี่แบบผิดกฎหมายอะบ่อนผิดกฎหมายอะพูดง่ายๆแต่มันก็มีมันมีทุกจังหวัดแหละมันมีทุกที่อะไรเงี้ยเหมือนเราเอาไก่เราไปวัดสายพันธุ์ด้วยอะไรประมาณเนี้ย ก็มีไปตีก็มีบ้างพี่ก็มี ไปเรื่อยก็ มีตัวแรกแหละที่ให้ดูไอ้เทาอะแหละที่เอาไปตีผมตั้งชื่อว่าไอ้สายฟ้า แม่เขาตั้งชื่อให้ แบบว่าลำมันตีแล้วลำแรงเป็นคนก็แบบหมัดหนักอะไรเงี้ย ใช่ครับก็เลยตั้งชื่อมันในสายฟ้า มันชนะไก่มา2 ครั้ง2 ไฟอะไรเงี้ย เราไม่ได้แบบไปตีแบบหวังรวยอะไรเงี้ยเราแบบไปวัดสายพันธุ์เรามากกว่าแบบเหมือนถ้าแบบมันเก่งๆเราก็ไปตีแพงได้อะไรเงี้ย แต่เราก็เลี้ยงไว้แบบเผื่ออนาคตแล้วเตะบอลไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีพ่อไก่แม่ไก่ที่จ่ายลูกเก่งๆแล้วแบบมันพอขายได้แบบมีรายได้เข้ากับครอบครัวอะไรเงี้ยมัน ก็เป็นผลดีต่อเราด้วยแล้วก็ ครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นวิธีหาตังค์ได้อีกทางนึงอะไรเงี้ยก็เลยทำแต่ว่าเราทำเหมือนนะประมาณเศรษฐกิจพอเพียงอะพี่เหมือนแบบว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ปลูกผักไว้กินเองอะไรเงี้ยแบบในอนาคต ก็แบบเพราะว่าสมัยนี้มันก็อย่างว่านะพี่ข้าว อะไรมันก็แพงอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราทำตามพ่อหลวงเราอะไรเงี้ยมันเศรษฐกิจพอเพียงผมว่ามันก็น่าดีที่สุดละ อยู่บ้านด้วยพี่มันไม่ได้ใช้เงินอะไรแล้ว ก็เลยทำมัน ตอนนี้ก็ มันยังไม่มีครับไม่มีแบ่งผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงแต่อนาคตก็ฝากติดตามไว้ก็ ถ้าอนาคตมีอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นผม ตาม Facebook พวกอะไรเงี้ยตามพวกซุ้มไก่ชน มันก็อันนี้อยู่แล้วมันน่าจะมีอยู่แล้วพี่หมายถึงอนาคตผมก็ เลี้ยงพอรักผมก็คงไม่ทิ้งมันง่ายๆอะไรเงี้ยก็สู้ เพาะเลี้ยงไปก็สัก 2-3 ปี 2-3 ปี 4-5 ปีแหละ จนผมเลิกเตะบอลไม่ไหวอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ มีเยอะๆกว่านี้อะไรเงี้ยแบบเหมือนมาดูแลเองอะไรเงี้ยเพราะทุกวันนี้ให้แม่ดูแลมันก็อาจจะแบบมีไม่เยอะมาก ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมดีกว่าอะไรเงี้ยให้แบบพัฒนา
เรื่องฟุตบอลนะ
เปล่าพี่เรื่องไก่
และนี่คือวัฒนาฟาร์มนะครับ ฟาร์มไก่ชนของพี่ไม้วัฒนาพลายนุ่มนะครับ และในคลิปต่อไปจะเป็นนักฟุตบอลคนไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อทุกคนจะไม่พลาดทุกคลิปของเส้นทางลูกหนัง สวัสดีครับ